ดูบ้านเมือง ดูที่ความสะอาด ดูประชาชาติ ดูที่ความสามัคคี ดูคนดี ดูที่การงาน ดูลูกหลาน ดูที่ความเคารพ ดูหญิง ดูที่ความอาย ดูชาย ดูที่ความกล้าหาญ ดูพระ ดูที่การปฏิบัติ ดูคฤหัสถ์ ดูที่ความขยัน เจริญสุขเจริญธรรมแด่คณะสัตยาญาติโยมผู้ฟังญาติโยมก็จะได้ฟังธรรมะ ข้อคิดคติธรรม มีธรรมะย่อม มีสุข ยาสมุนไพรรักษาโรคแต่ ธรรมะ รักษาใจ มีศีลเป็นสะพานมีทานเป็นเสบียง มีภาวนาเป็นตะเกียง เป็นหนทางแห่งความ ดับทุกข์คนเราก็มีความทุกข์ความไม่สบายกายความ ไม่สบายใจเกิด อุปาทานความยึดมั่นถือมั่นแต่ถ้าเรามีธรรมะ ย่อมมีสุขช่วงเช้าเวลาทองญาติโยมอาจจะ ขายของอยู่ที่ตลาดอยู่ที่ไร่อยู่ที่นาหรือกำลัง ขับรถหรือ อยู่ใน สถานศึกษา ในองค์กรหน่วยงานก็ หมุนคลื่นมาชนคนลำไปมาศ FM 98.50 เมกะเฮิรตซ์ก็จะได้ ฟังข้อคิดคติธรรมพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ กาโลคสติภูตานิสัพพาเนวศาสนาซึ่งแปลว่าการเวลาย่อมกลืนกินสรรพสัตว์พร้อมทั้ง ตัวเราเองดังนักปราชญ์ว่าไว้ วันไหนๆไม่สำคัญเท่าวันนี้ เป็นวันที่สำคัญกว่าวันไหนๆวันพรุ่งนี้เมื่อรืนนี้ดีอย่างไร ก็ไม่ สำคัญเท่าวันนี้ หลักในทางพระพุทธศาสนาให้เรานี้ อยู่กับปัจจุบันญาติโยม ทำปัจจุบันให้ดีอดีตที่เคยผ่านมาแล้วผ่านไปอนาคตยังไม่มาถึงตอนนี้เวลานี้เรา โชคดีที่สุดแล้วอย่าไป จริงจังอย่าไป ยึดมั่นถือมั่นอะไรมากเดี๋ยวก็ผ่านไป ตอนนี้เรามีความสุข ดูแลสุขภาพร่างกายของเรา ด้วยอาหาร อากาศ อาวาส อันนี้ก็คือ ดูแลสุขภาพไม่ว่าจะเป็นอาหารที่เราต้อง บริโภคอากาศที่บริสุทธิ์อยู่ใน อาวาสที่สัปปายะแล้วก็ ออกกำลังกาย มีอุจจาระ ขับถ่าย ถ้า เรา ได้ศึกษาก็คือ5 อ มี สติปัญญาในการดำเนินชีวิตเกิดมาเพื่อ สั่งสมบุญสะสมบารมีสะสมคุณงามความดีให้ กับตนเองอย่าประมาทในชีวิตอย่าประมาทในวัยอย่าประมาทในการศึกษา อย่าประมาทว่าสุขภาพร่างกายของเรายังแข็งแรง อย่าประมาทในการทดแทนคุณบิดามารดา ปมาโทมัจจุโนปะทังความประมาทเป็นทางแห่ง ความตาย ที่ เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันเราต้องมีสติสติแปลว่า ความระลึกได้สัมปชัญญะ ความรู้ตัว สติมาปัญญาเกิดสติเตลิดจะ เกิดปัญหาเมื่อสติไม่ติดตัวความรู้ท่วมหัว ก็เอาตัว ไม่รอดมีสติ ความไม่ประมาทว่า เรานี้โชคดีที่สุดแล้วเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ และเวลานี้ตอนนี้ ได้ฟังธรรมะ รักษาใจ ใจของเรานั่นแหละมี121ดวงคิดนู่นคิดนี่ปรุงแต่งไปเองนั่งอยู่ที่บ้านก็คิดถึงที่ทำงานคิดถึงลูกถึงหลานคิดถึงแฟน คิดต่างๆนานา แต่ถ้าเรามีสติทำให้เรานิ่ง เงียบสงบแล้วก็ รู้สัจธรรมความเป็นจริงของ ชีวิต รู้ทุกขังรู้อนิจจังรู้อนัตตาความไม่เที่ยงต้องคืนสู่ ธรรมชาติพิจารณา ทรัพย์สมบัติส่งเราได้แค่ โรงพยาบาลญาติพี่น้องเป็นเจ้าภาพ สวดอภิธรรม มา คอยดูแลเราแต่ส่งเราได้แค่ เชิงตะกอน นายบุญนามสกุลกุศลที่จะเป็นมิตรแท้ มิตรที่ จริงใจ ให้ เรานี้มีคุณธรรมก็อย่า กลัวอย่าระแวง อย่า จริงจังอะไรกับชีวิตมากโชคดีที่สุดแล้ว ตอนนี้เวลานี้เรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ มี ลมหายใจเข้า หายใจออก ความสุขของชีวิตอยู่ที่ไหนบางคนไม่รู้เลย บางคนก็โอ้มีคนยกย่องบางคนก็ว่ามีเงินมีทองบางคนนี้ อยากเป็น leadership อยากเป็นผู้นำอยากให้เขายอมรับในชุมชนในสังคมอยากมีบทบาท เสนอหน้าอาสาคนอยากได้ คนยอมรับ บางคนก็ว่าความสุขแบบมีเกียรติ ความสุขแบบมีทรัพย์สินเงินทอง ความสุขที่เป็นคนเด่นดัง แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ คนเด่นดังนี่ก็ ไปที่ไหนก็ มีแต่คนติดตามไปเข้าห้องน้ำก็ มีคนสนใจมีคนทำอะไรก็ไม่ค่อยเป็นอิสระ มีทรัพย์สินเงินทองก็หวาดระแวง ว่าคนจะมาเอามาจี้มาปล้น เป็นไป ต่างๆนานาก็จะได้ยก มีเศรษฐี สามีภรรยานี้มีทรัพย์สมบัติมีเงินมีทองเยอะมาก แต่ไม่มีความสุข สองสามีภรรยาก็คุยกันสนทนาธรรม มีลูกน้องมีบริวาร เยอะแยะ แต่อยู่แบบ หวาดระแวงกลัวเขาจะมาเอาทรัพย์สินเงินทอง กลัวเขาจะมาฆ่าตอนไหน ขนาด จะกินข้าวจะทานข้าวยังระแวงเลย กลัวเขาเอายาพิษ เอา สิ่งที่ใส่กับน้ำบ้างป้ายยาบ้างอะไรบ้าง ปัญหาข่าวทุกวันนี้แก๊งป้ายยาก็มีเยอะแยะ เป็นมิจฉาชีพหรือเศรษฐีสองสามีภรรยานี้ระแวงไปหมดเลย จับอะไร กลัวความตายแล้วก็กลัวเขาจะเอาทรัพย์สินเงินทอง ก็คิด ไปต่างๆนานาเผอิญ มี คนทุกขตะหรือคนยากจนเข็ญใจอยู่ที่หน้าบ้าน เป่าขลุ่ยทุกวัน เสียงขลุ่ยนี้ไพเราะเพราะพริ้ง เกิดความ วิจิกิจฉาความ สงสัย เศรษฐีสองสามีภรรยาก็สังเกตมานาน เอ๊ะเรามีเงินร้อยล้านพันล้าน เราไม่มีความสุขเลย อยู่แบบหวาดระแวง อยู่แบบอึดอัด อยู่แบบ อมทุกข์ แต่ทำไม คนที่ลำบาก คนที่ขอทานอยู่ที่หน้าบ้าน อารมณ์ดีเหลือเกิน มีความสุข เป่าขลุ่ยร้องเพลงประจำ เกิดความสงสัย เอาละจะทดสอบ ว่า เราจะ รู้ ว่าอะไรเป็นอะไรว่า จะให้ เงินไป ให้กับคน ขอทานที่อยู่หน้าบ้านที่เป่าขลุ่ยทุกวันไป 500,000 ชายเข็ญใจหรือคนขอทานนี่ก็ได้รับเงิน500,000สองสามีภรรยาก็ สังเกต ตั้ง อยู่บนบ้าน ตั้งเช้าตั้งเย็นพอให้เงินไปเสียงขลุ่ยที่ดังทุกวันไพเราะเพราะพริ้งเงียบไปเลย เอ๊ะแปลกจัง ชายขอทานนี้ก็ มีอาวุธคือขลุ่ยแล้วก็มีเงินตั้ง500,000ไม่มีกระจิตกระใจเป่าขลุ่ยไม่มีกระจิตกระใจ สงบ อารมณ์ดีเลยระแวงห่วงแต่ย่ามญาติโยมผู้ฟัง ห่วงย่าม ห่วงเงินห่วงทองห่วงตังเงิน500,000ที่ ระแวงเดี๋ยวคนเดินผ่านมาจะเอาไปดูแต่ย่ามไม่มีกระจิตกระใจ หายเสียงขลุ่ยไปเลย หลายวัน เกิดความ สงสัยเลยไปดู สองสามีภรรยาก็ เห็น คนขอทานหรือชายตุ๊กตานี่ก็อยู่แบบหวาดระแวง กลัวเขามาเอาเงินเอาอะไร ก็เข้าใจสัจธรรมความเป็นจริงที่เราเป็นทุกข์ก็เพราะ เราระแวงทรัพย์สินเงินทอง เงิน500,000ไม่มีความสุขจะเป่าขลุ่ย เศรษฐีก็โอ้จริงๆแล้วเราก็ทุกข์เพราะเรื่องเงินเรื่องทองทุกข์เพราะ ทรัพย์สมบัติทำให้ ขนาดขอทานยังไม่มีกระจิตกระใจที่จะเป่าขลุ่ยกลัวเขาจะเอากลัวจะหาย เกิด ความ เป็นห่วงเป็นใยกับทรัพย์สินเงินทองคนเราก็รู้จัก ให้รู้จักเสียสละรู้จักแบ่งปัน มีจิตสาธารณะมีศรัทธาอย่างมีปัญญา อย่าไปจริงจังอะไรกับชีวิตมากความสุขของชีวิตไม่ใช่ เป็นคนที่เด่นดังไม่ใช่เป็นคนที่ คนทั่วโลกหรือคนในชุมชนเขายอมรับ ที่ คุณงามความดีที่จะติดตามตามติด ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานค่าของงานอยู่ที่การกระทำ ค่าของการกระทำก็อยู่ที่ การทำดีความสุขของชีวิตก็อยู่ที่ ใจ ของเราเองเหมือนนางฟ้าที่อิจฉามนุษย์ นางฟ้าทั้งสาม มี นางได้เกิดความอิจฉาริษยามนุษย์อยากเอาความสุขของมนุษย์ไปซ่อนไว้ นางคนที่หนึ่งว่าเอาไปซ่อนที่ ดาวอังคารไปที่ นอกโลกไปเลยแต่มีคนขัดบอกว่า นาง มนุษย์นี่เก่งนักไปดาวอังคารดาวพฤหัสไปนอกโลกไปดวงจันทร์มนุษย์ยังไปมาแล้วเดี๋ยวก็ไปเจอ ความสุขอีกคนก็บอกว่า ไป ซ่อนไว้ใต้ดิน ขนาดอยู่ในใต้ดินอยู่ในอุโมงค์มนุษย์ยังไปทำรถไฟมนุษย์นี่เก่งจริงๆไปซ่อนที่ไหนมนุษย์หาได้เจอหมดอยู่ในอากาศอยู่ในนอกโลกอยู่ในใต้ทะเลก็ยัง ไปค้นเจอมนุษย์นี่เก่งจริงเดี๋ยวสักวันก็ มนุษย์ต้องหาเจอแน่ อีกคนหนึ่งปรึกษาหารือกันว่า จะเอายังไงอ๋อรู้แล้ว มนุษย์นี่หาไม่เจอดอก ซ่อนตรงไหน ซ่อนที่ใจของมนุษย์นั่นเอง มนุษย์บางคนวิ่งหาความสุข อยากมีเงินมีทอง วิ่งหาความ ต้องการ ของตนเองวิ่งตามความอยากวิ่งตามตัณหา อยากมีอยากเป็นอยากเด่นอยากดังอยากให้คนยอมรับอยากมีเกียรติ อยากได้ยศถาบรรดาศักดิ์ อยาก เป็นผู้นำที่ มีชื่อเสียง แต่มนุษย์ไม่รู้เลยว่าความสุขของมนุษย์อยู่ที่ใจนางทั้งสามก็ตกลง ในมติ เอาไปไว้ที่ใจของมนุษย์ ทุกสุขอยู่ที่ใจไม่ใช่หรือ ถ้าใจถือก็เป็นทุกข์ไม่สุขใส ถ้าไม่ถือก็เป็นสุขไม่ทุกข์ใจแล้วท่านอยากได้สุขหรือ ทุกข์นาอยู่ที่ใจของเรา ใจของเรานี้เป็นประธาน ใจของเรานี้ประเสริฐที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ ใจ ใจของเรานี้บางคนใจสูงบางคนใจต่ำบางคนนี้ นานาจิตตังหลายคนหลายความคิด หลวงพ่อพุทธทาสได้ ให้ข้อคิดคติธรรม ใจของมนุษย์ เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งยุงมีดีที่แววขนถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ย่อมเสียที่ตนได้เกิดมาใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ถ้ามีครบคนเรียกมนุษย์สา เพราะพูดถูกทำถูกทุกเวลา เปรมปรีดาคืนวัน สุขสันต์จริงใจสะอาดใจที่สว่างใจที่สงบนัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่า ความสงบไม่มีญาติโยมผู้ฟังได้ฟังธรรมะ รายการธรรมะรักษาใจพระลูกพระหลานที่ ได้ ให้ธรรมะได้บุญกับศรัทธาญาติโยมส่วนอาตมาภาพก็ทำหน้าที่และเป็นบุญเป็นกุศลที่ได้ ชี้ทางออกบอก ทางถูกอาศัยซึ่ง กันและกันอย่าไป ท้ออย่าไปแท้ในชีวิต มีกำลังใจ มี การให้ทานการให้เป็นการสื่อสารที่ดีที่สุดบางทีบางครั้งเรา ต้องเจอกับสิ่งที่มากระทบทางหูตาจมูกลิ้นกายใจอาจจะไม่พอใจอาจจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้าง ทุกเรื่องลูกเรื่องหลานทุกเรื่องครอบครัวทุกเรื่องเป็นหนี้เงินไม่พอใช้เป็นหนี้ธกส.อีก บางทีบางครั้งก็ มีปัญหาชีวิตก็เอาธรรมะรักษาใจ มิตรแท้มิตรที่จริงใจก็คือบุญกุศลคุณงามความดีและอยู่ในครอบครัวสามีภรรยาหรือครอบครัว ก็มีธรรมะมีศีลมีธรรม ให้กำลังใจมีความจริงใจต่อหน้าก็ดีต่อ ลับหลังก็ดีเราต้องมีสัจจะ มีความจริงใจจะเป็นอมตะญาติโยมผู้ฟัง เมื่อเรามีความจริงใจมีศีลธรรมคุณงามความดี ถ้าคนที่มาเบียดเบียนคนที่มีศีลมีธรรม มา ทำให้ เศร้าหมองไม่อะไรสุดท้ายก็ ความดีความจริงก็ จะปกป้อง ตัวเราเอง มีธรรมะย่อม มีสุข เกิดเป็นมนุษย์ โชคดีที่สุดแล้วมีโอกาสได้ประพฤติธรรมบางคนบางครั้ง เกิดมาแล้วทำตัวไม่ดีสูงต่ำทำตัวดีชั่วอยู่ที่ ตัวธรรมบางคนนี่มืดมิดไปหมด มามืดไปมืดไม่มี ความเคารพไม่เคยทำบุญไม่เคยให้ทาน มีแต่ มิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดคนทำบุญก็ไปว่าเขา บางคนนี่เป็นคนพาลจริงๆคิดลบพูดลบกระทำลบวันๆไม่ทำอะไร นั่งคอยแต่จับผิดนั่งคอยแต่ นินทา ทำให้มีแต่เป็นมลภาวะทาง จิตใจ คิดดีพูดดีทำดี มีความ กตัญญูรู้คุณอย่าเป็นคนที่ใจคับแคบอย่าเป็นคนที่คอยแต่จับผิดผู้รู้ที่แท้จริงก็ จงพิจารณาตนเอง เมื่อมีคนแนะคนบอกชี้ขุมทรัพย์ให้ เหมือนพระสารีบุตร สามเณร ได้ทักกับ พระสารีบุตร ว่าท่านห่มจีวร ไม่เรียบร้อย พระสารีบุตรเป็นพระอรหันต์ไม่เคยคิดโกรธ ขอบคุณ สามเณรก็ไปห่มผ้าใหม่บางคนบางครั้งมีทิฏฐิมานะความยึดมั่นถือมั่น ความที่อีโก้หรือความอัตตาภาษาสมัยใหม่ มีความเป็นตัวตนเยอะไม่ยอมฟังใครเลยเป็นน้ำที่ เต็มแก้ว ชาล้นถ้วย เลย จะรับสิ่งดีๆหรือคนที่คอยเป็นกระจกคอยสะท้อนก็ เป็นสิ่งที่ ยากบุคคลมีสี่จำพวกอุคติตัญญูฉลาดมาก วิปติตัญญู ก็คือฉลาดพอปานกลางเนยยะ พอใช้แต่ถ้าเป็นปัทธปรมะก็คือมามืดไปมืดเลย อยู่ในโคลนในตมไม่พัฒนาตนเอง คนไปบอกบุญคนไป ให้ธรรมะก็ไปว่าเขาไปใส่ ร้ายเขาไปหาเขาหาว่าเขาต่างๆนานาเพราะ ขาดธรรมะหรือ มืดมิดไปหมด มาสว่างไปมืดบางคนเกิดในตระกูลสูง มีฐานะดี แต่ใช้ชีวิตอย่างประมาทไม่เคยทำบุญไม่เคยให้ทานคบแต่คนพาลคบแต่คนไม่ดี ไม่มีศรัทธา เลยไปแต่ทางที่ไม่ดีทางแห่งความเสื่อมไปอยู่ใน อบายภูมิหรือไปอยู่ กับคนที่ ติดสุราคนติดการพนันหรือคนติดยาเสพติดทำให้หลงทาง มาสว่างไปมืด ไม่มีความกตัญญูไปใส่ร้ายไปว่าร้ายพระสงฆ์อีกก็ยิ่งบาปอีก มามืดไปสว่างบางคนติดลบ จากฐานะไม่ดีเป็นคนที่ ไม่ค่อย มีทรัพย์สินเงินทองแต่ชอบคบบัณฑิตและชอบพัฒนาตนเองเรียนรู้ศึกษา รู้จักการให้ทานรู้จักแบ่งปันรู้จักเสียสละ มีศรัทธา ตั้งตัวตั้งตน กลับตัวกลับใจกลับร้ายให้เป็นดีตอนต้นสู้ทนทุกข์จะได้สุขเมื่อ ตอนปลาย มามืดไปสว่างอันนี้พัฒนาตนเอง มาสว่างไปสว่าง มีสัมมาทิฏฐิมีความเห็นถูกต้องรู้จักการให้ทานใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทมีความอ่อนน้อมถ่อมตนหมั่นฟังเทศน์ฟังธรรม เป็นผู้ที่มีสุภาษิตาพูดจาภาษาดอกไม้ พูดให้เกียรติเป็นคนคิดดีพูดดีทำดีมีความเสมอต้นเสมอปลาย รู้จักการให้การแบ่งปันการเสียสละ มาสว่าง ไปสว่างไปที่ไหนก็มีแต่คนรัก ไปที่ไหนมีแต่คนเชิญให้ไปจุดธูปเทียน เชิญไปที่ ทำงานมีแต่คนให้เกียรติมีแต่คน เมตตา อันนี้ก็คือหลัก ในทางพระพุทธศาสนา มามืดไปมืดมามืดไปสว่างมาสว่างไปมืด มืดมามืดไปสว่างมาสว่างไปคนเราก็ สามารถพัฒนาตนเองสามารถที่จะยกระดับจิตใจเพราะอัตภาพของความเป็นมนุษย์ พูดผีปีศาจสัตว์เดรัจฉานต่างอิจฉาไม่ว่าเป็นเทวดายังอิจฉามนุษย์เลยเพราะมนุษย์ มีร่างกายสามารถ ให้ทานรักษาศีลเจริญจิตเจริญปัญญาแล้วก็พัฒนาตนเอง เป็นอริยบุคคล สามารถบรรลุธรรมได้ ญาติโยมผู้ฟัง สามารถ สร้างคุณงามความดีสามารถสร้างบารมี มนุษย์เราเอ้ยเกิดมาทำไมเราเกิดมาเพื่อ สร้าง บารมีให้กับตนเอง โชคดีที่สุดแล้วโชติโชติปรายโน สว่างมาสว่างไป โชคดีที่สุดแล้วเราได้เกิดมา เป็นมนุษย์ได้เจอพระพุทธศาสนาก็ ดูจิตดูใจของเราให้ สูงสูง ยิ่งยิ่งขึ้นต่อไปด้วยศีลเป็นสะพาน ทานเป็นเสบียง ภาวนาเป็นตะเกียงสู่หนทาง อันประเสริฐ มีจิตที่เป็นบุญเป็นกุศลวันนี้ก็ได้ ข้อคิดคติธรรม ความสุขของชีวิตก็อยู่ที่ การปล่อยวางอยู่ที่ใจของเรา ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นเตาะแตะติ่งตึงตรงเต็งต้องตาย คนเราก็มีเท่านี้ เรามีอัตภาพได้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็โชคดีที่สุดแล้วมีโอกาสได้ ฟังธรรม ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นสัจธรรมความเป็นจริงเมื่อ เรามีสติปัญญา เราก็จะสามารถบริหารชีวิต รู้กาลรู้เวลารู้สถานที่รู้ชุมชน ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างสิ่งที่มากระทบในชีวิตเราก็ ให้เราพิจารณาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเดี๋ยวก็ผ่านไปทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ การกระทำของตัวเราทั้งนั้นเพราะหลักทางพระพุทธศาสนาสอนเรื่องกรรมกรรมแปลว่าการกระทำ อดีตที่เคยผิดพลาดก็ผ่านมาแล้วผ่านไปญาติโยมวันนี้เน้นเรื่องนี้หน่อย อยู่กับปัจจุบันตอนนี้เวลานี้ มีสติอย่าท้ออย่าแท้ให้กำลังใจ มรสุมชีวิต ทั้งทางโลกและทางธรรมทางธรรมเรียกว่าพยามารเจอกันทุกคนแต่เราจะมี ความอดทน มีความหนักแน่น มีขันติบารมีความอดทนเป็นเครื่องหมายของคนดี อดทนถึงที่ ได้ดีทุกคนเดี๋ยวก็ผ่านไป อดทนต่อหน้าที่อดทนต่อคำเสียดสีอดทนต่อ การกระทำ ที่ไม่ถูกใจบ้างก็น้อมจิตน้อมใจ สั่งสมบุญสะสมบารมีสรุปแล้วก็ความสุขของมนุษย์เราก็คืออยู่ที่ ใจของเราดูเวลา เวลาหมดเวลาก็ต้อง ขออนุโมทนาบุญกับผู้ใหญ่ใจดีถวายเวลาให้กับอาตมาภาพ30นาทีพูดไปไหลไปเลยโยม ขออนุโมทนา ผู้อำนวยการโยมกิตประภัสพิรุณนายกสมาคมวิชาชีพวิทยุบุรีรัมย์และทีมงานสถานีวิทยุลำปลายมาศ FM 98.50 เมกะเฮิรตซ์คอนโทรล โยมธนวัฒน์พันทองหลางมาควบคุมเสียงอัดเสียงทุกวันให้กับอาตมาภาพได้ชี้ทางออกบอกทางถูกให้กับศรัทธาญาติโยม และขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังจงมีแต่ ความสุข ความเจริญปราศจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยมีความคล่องตัวทุกประการเจริญพร